สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมษรับฟังคลิปนี้ได้ค่ะ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงรอบเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น อาจมีสิ่งใดที่ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวตนุลักษ์ดาวตัวตนของท่านก็คือตำแหน่งดาวอังคารค่ะ อังคารนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเก้า ยังคงสถิตอยู่ในภพสหัชชะนะคะ เรียกว่าอยู่ในภพของการเดินทาง ตนุลักษ์สหัชชะหมายถึงช่วงรอบระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีเพื่อนบางคนเดินทางเข้ามาหา หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการไปติดต่อดีลงานคุยธุระบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ รอบระยะเวลานี้เชื่อว่าท่านอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความคิดความสามารถ หรืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยก็ได้นะคะ อังคารมาอยู่บ้านพุธลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าดาวพระพุธก็มาอยู่ในลักษณะที่อาจจะเป็นปัญหาบ้างในช่วงต้นเดือนนะคะ เพราะว่าดาวพุธได้ทั้งตำแหน่งเกษตรมหาอุดในภพอริช่วงรอบระยะเวลานั้นนะคะ ก็เชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารการเจรจาต่างๆกับผู้ใหญ่ด้วย เพราะยังมีดาวพระเกตุที่เล็งกับดาวตัวตนของท่านอยู่นะคะ อาจจะมากระตุ้นในเรื่องของการทำอะไรในรอบเร็วไป หรือว่าการคิดการตัดสินใจหรือบางครั้งนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้อาจส่งผลในเรื่องของภาวะอารมณ์ของเจ้าชะตาค่ะ เพราะดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีธาตุลมนะคะ เรียกว่าเป็นราศีที่ส่งคุณกำลังในเรื่องของสิ่งต่างๆที่อาจจะทำให้ท่านอยากจะแสดงศักยภาพตัวตนมีความคล่องแคล่วว่องไวได้ดี ซึ่งถือว่าเป็นธาตุที่ให้คุณต่อกันนะคะ ก็เชื่อว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ท่านอาจมีเรื่องของระดับสังคมที่เปลี่ยนแปลงผิดแผกออกไป บางคนก็มีเกณฑ์ของการเดินทางไกลเดินทางไปต่างประเทศร่วมด้วยในช่วงรอบระยะวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบเก้า ค่ะ พอวันที่ สิบเก้า นะคะ ดาวอังคารจะยกมาสู่ราศีกรกฎค่ะอังคารตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งนิด ดาวตัวตนได้ตำแหน่งนิด ช่วงนี้ก็มองว่าเจ้าชะตาอาจมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนนะคะ ตนุลักษ์มาอยู่ในภพพันธุ อาจจะมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หรือบางคนค่ะ ลักษณะแบบนี้ให้ระมัดระวังใครที่ทำงานร่วมกับคนในครอบครัว หรือว่ามีกิจกรรมมีเรื่องของการสันทนาการร่วมกัน อาจมีเรื่องของการมีปากเสียงเกิดขึ้นได้ไหมก็เกิดขึ้นได้เมื่อดาวตัวตนเป็นนิดนะคะ อาจจะส่งผลให้ตัวท่านเกิดความด้อยกำลังอ่อนกำลังลงตามกำลังของดวงดาวค่ะ และดาวอังคารที่เป็นนิจนะคะ โหราจารย์บางท่านก็ทำนายไว้ว่าในช่วงรอบระยะเวลานั้นเจ้าชะตาจะมีความขี้เกียจไม่กระตือรือร้นนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวแห่งความขยันความผาดโผนและความเร็ว เจ้าชะตาอาจจะอยากหยุดนิ่งอยู่กับที่ หรือว่าอาจจะไม่ค่อยอยากขยับตัวสักเท่าไหร่นักในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ภาวะความขี้เกียจอาจจะเกิดขึ้นก็ต้องกระตุ้นตัวเองเยอะๆนะคะหรือบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยใช้สอยมือเติบ ซื้อสิ่งของต่างๆเข้าบ้านนะคะ หรือมีเหตุจำเป็นบางอย่างค่ะ ให้ต้องจับจ่ายใช้สอยซื้อของมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการแต่งบ้านแต่งรถซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือเป็นเหตุปุบปับที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูในภพการเงินของท่านกันนะคะ การเงินยังคงมีดาวพฤหัสกุมอยู่ค่ะ ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งจุลจักรกุมร่วมดาวมฤตยู ซึ่งมฤตยูถอยหลังมาตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยาไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันนะคะ ก็เชื่อว่าเรื่องของการเงินก็อาจจะมีความผันผวนแปรปรวน สิ่งที่หวังมานะคะ อาจจะไม่ได้ดั่งหวัง หรือว่าสิ่งที่ไม่หวังอาจจะได้มา รวมถึงค่ะตำแหน่งดาวพฤหัสบดีของท่านค่ะก็ยังคงมีการเดินถอยหลังด้วยตั้งแต่ สาม ตุลาคมจนถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสาม วันค่ะ รอบระยะเวลานั้นเรียกว่าโคจรวิปริตร่วมเกิดกระบวนการเดินถอยหลัง สิ่งต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้เจ้าชะตามีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้น หรือบางคนค่ะ หาเท่าไหร่ไม่พอใช้เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ค่ะ แต่เมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ในภพนี้ก็ค่อนข้างให้คุณในระยะยาวนะคะ ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะ และพฤหัสเป็นเจ้าเรือนวินาศ วินาศกดุมภะ มีเกณฑ์กับการได้เงินใต้โต๊ะ ได้เงินลับๆ เงินแปลกๆ เงินที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความลับคดีความต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมานะคะ แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เรื่องของการเงินงอกเงยยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่ามีการเงินที่มาจับจ่ายใช้สอยเพียงแต่รอบระยะเดือนนี้อาจจะต้องระมัดระวัง เมื่อดาวมฤตยูและดาวพฤหัสมากุมในเรือนการเงินแล้วโคจรเดินถอยหลังแบบนี้ค่ะ แต่บางคนที่พื้นดวงชะตาดีนะคะ ดาวพฤหัสเดิมของท่านอยู่ในตำแหน่งดีทั้งลัคนาณวางนะคะ ท่านจะได้ทรัพย์มาแบบฟลุกๆแบบแปลกๆได้เลยล่ะค่ะ และดาวพฤหัสมีสองบ้านเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วย สุภะกดุมภะนะคะ เกณฑ์ของการเงินการได้รับการสนับสนุนผู้ใหญ่คอยส่งเสริมคอยผลักดันตัวท่านค่ะ หรือบางคนคาดหวังจากเรื่องของการได้เดินทางไปต่างประเทศ รอบระยะเวลานี้ค่ะ ก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจจะมีลุ้นอยู่นะคะ กับการที่จะได้เดินทางได้ไปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ เพราะว่าก็ในช่วงปลายเดือนจะมีดาวหลายดวงด้วยกันที่มาสถิตอยู่ในภพของการเดินทางภพมรณะของตัวท่านนะคะ ทีนี้มาดูกันในตำแหน่งดาวพระเสาร์ก่อนค่ะ ดาวเสาร์เป็นหนึ่งในดาวตรีเทพ เสาร์เป็นเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ การงานมาอยู่ในภพเกษตรเรือนสอง แต่โคจรเดินถอยหลังมาตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงสามพฤศจิกายนเลย เพราะนั้นในช่วงรอบระยะที่ดาวพระเสาร์โคจรเดินถอยหลัง งานเก่าสิ่งเก่าสิ่งต่างๆที่จะได้คิดได้ทำก่อนหน้านี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องสิ่งต่างๆที่ได้รับโปรเจกต์มานะคะบางคนจะมีการแก้ไขงานเดิมบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งดาวเดินถอยหลังไม่ได้หมายความว่าจะเกิดเรื่องแย่เสมอไปนะคะในตำแหน่งนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีดาวคู่ร้ายคู่ให้โทษมะเร็งหรือว่ามากุมกันอยู่นะคะแต่เจ้าบ้านไปอยู่ในภพวินาศ มีสิ่งที่นอกเหนือจากความคาดหมายนะคะหรือว่ามีสิ่งที่ปุบปับมีเกณฑ์ของการย้ายไปแทนใครนะคะมีเกณฑ์ของการต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานแต่ก็มีเกณฑ์กับการได้รับการพิจารณาในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้ใหญ่คอยส่งเสริมให้คุณต่อดวงชะตาค่ะแต่ก็ท่านอาจจะต้องแสดงศักยภาพของตัวท่านนั่นเองในช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะบางคนมีเกณฑ์การเดินทางไปพูดคุยกับผู้ใหญ่คนเก่าที่เคยได้ดีลงานกันไว้ลูกค้าเก่าๆลักษณะแบบนี้นะคะอาจมีเรื่องของการได้คุยได้พบเจอการเซ็นสัญญากันแบบปุบปับตัดสินใจกันแบบเร่งด่วนลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นค่ะ และดาวพระเกตุที่อยู่ในภพสุภะของท่านค่ะกระตุ้นในเรื่องของความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จกระตุ้นในเรื่องของการเดินทางการต่างประเทศนะคะแล้วก็อาจจะมีมิตรสหายเข้ามาร่วมส่งเสริมผลักดันตัวท่านหรือบางคนดาวพระเกตุเป็นดาวแห่งจิตวิญญาณภพจิตวิญญาณมาอยู่ในภพสุภะภพของความเจริญดีงามก็เชื่อว่าช่วงรอบระยะเวลานี้เจ้าชะตามักจะมีความรู้สึกอยากจะใฝ่ในทางธรรมนะคะอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อยากออกบวชอยากนั่งสมาธิหรือว่าอยากถือศีลลักษณะแบบนี้มักจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตำแหน่งดาวพระพุธกันค่ะดาวพระพุธมีการโคจรย้ายถึงสองครั้งในรอบเดือนนี้นะคะหนึ่งถึงหกค่ะพุธยังคงได้ตำแหน่งเกษตรมหาอุดแต่อยู่ในภพอรินั่นเองนะคะเพราะนั้นกลุ่มร่วมดาวอาทิตย์ด้วยค่ะก็ถือว่าช่วงรอบระยะเวลานี้ดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยอุดมไปด้วยอะไรอุดมไปด้วยปัญหาแต่ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่คิดคู่วางแผนคู่วิชาการนะคะก็ถือว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นหรือการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะปัญหาที่ท่านเจอก็มักจะเป็นปัญหาใหญ่ไม่ใช่ปัญหาเล็กนะคะเพราะดาวค่อนข้างได้กำลังดีแต่ท่านจะแก้ไขสิ่งต่างๆไปได้ใครที่ยื่นประมูลใครที่ยื่นโปรเจกต์งานไปนะคะรอบลักษณะแบบนี้ค่ะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีกับเรื่องของงานเก่าสิ่งเก่าหรือว่ากลุ่มลูกค้าเก่าอาจจะมาดิวมาติดต่อต่อตัวท่านได้นั่นเองค่ะทีนี้ตำแหน่งนี้พุธเล็งกับราหูค่ะช่วงวันที่ หนึ่งถึงหก นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาการเจ็บป่วยไข้หรือเอกสารสัญญาต่างๆนะคะดาวพุธเป็นดาวแห่งการสื่อสารนะคะเป็นดาวแห่งคำพูดทักษะความเฉลียวฉลาดค่ะเมื่อเล็งกับดาวราหูเกิดเป็นดาวคู่ศัตรูระวังคดีความต่างๆ ระวังการเข้าไปคอมเมนต์ในโซเชียลออนไลน์ หรืออาจจะต้องระวังในเรื่องของคนมาคาดหวังผลประโยชน์ หรือมาล่อลวงล่อหลอกในเรื่องของการร่วมทุนการร่วมงานที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษรอบระยะ หนึ่งถึงหก เป็นช่วงเวลาที่ท่านอาจจะต้องตั้งสตินิดนึงหากมีใครมาชวนร่วมลงทุนต่างๆนะคะ อาจจะเจอปัญหาเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในภพปัตตนิค่ะภพปัตตนิมีดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์ตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบหก เป็นเกษตราธิบดี แต่ศุกร์เล็งลักษณ์พินทุบาท พินทุบาทในลักษณะของการอาจจะไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่ชอบพอลักษณะแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของตัวท่านที่คาดหวังจากเรื่องของธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่สัญญาคู่หุ้นส่วนหรือไปถึงเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นเรื่องของความพอใจ ความสุขเป็นเรื่องของสภาวะหัวใจก็ได้ เมื่อเล็งลัคนาไม่ได้ดั่งใจกับสิ่งที่ได้มา แต่เมื่อมีความเป็นเกษตราธิบดีในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ท่านอาจจะมีการปรับเนื้อปรับตัวในเรื่องของความเป็นตัวเองได้ดีนะคะ ในเรื่องสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วน เกิดผลดีเกิดสิ่งดีค่ะ โดยเฉพาะช่วงวันที่หกนะคะ เพราะว่าดาวพุธกับดาวศุกร์ยกมาคู่กัน ก็ถือว่ามาคู่กันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะ เพราะนั้นมักจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมสิ่งต่างๆ มีเรื่องของการเดินทางร่วมเดินทางเป็นทีม หรืออาจจะเดินทางเจรจาไปพบปะลูกค้า หรือมีใครบางคนมา connection มาติดต่อท่านนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของลักษณะการที่จะร่วมทุนร่วมหุ้นกับตัวท่าน มักจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ก็ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีสำหรับตัวท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรรอบระยะเวลาที่ดาวพระพุธและดาวพระศุกร์กุมร่วมกันแบบนี้ สิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นในด้านดีในเรื่องของการงาน ในเรื่องของความคิดนะคะ จะมีความลื่นไหลได้ดี มีคนเข้ามาสนับสนุน มีคนเข้ามาช่วยเหลือตัวท่านนั่นเองค่ะ แล้วพอวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ดาวอาทิตย์ยกมาค่ะ ช่วงรอบระยะเวลานั้นดาวพระศุกร์ยกออกไปสู่ภพมรณะแล้ว เพราะนั้นเมื่อดาวอาทิตย์ยกมาในภพนี้กุมร่วมกับดาวพระพุธศุกร์ไม่เป็นพินทุบาทแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้น อาทิตย์และพุธเป็นดาวคู่วางแผนคู่สติปัญญา ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะนะคะ ปุตตะปัตตนิ หมายถึงมีเด็กมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะ หรือมีการลงทุนใหม่ หรือตัวท่านอาจจะมีการส่งลูกน้องบริวารไปศึกษานะคะ ไปเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อนำมาต่อยอดการงาน เชื่อว่าช่วงรอบระยะเวลานี้หลายท่านค่ะ ลองไปตรวจเช็คตัวเองดูนะคะ ท่านอาจจะมีเรื่องของการร่วมทุนร่วมหุ้นต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในรอบระยะเวลานี้เกิดขึ้นได้ในลักษณะของการที่มีคนมาเสนอโปรเจกต์ต่างๆ หรือตัวท่านอาจจะมีงานเสริมงานพิเศษเข้ามาในรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ทีนี้พอวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ดาวพระพุธยกมาสู่ภพมรณะ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนศาสชะศาสชะมรณะเดือนนี้เดินทางทั้งเดือนเลยนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริมรณะ ปัญหาศัตรูต่างๆได้จบสิ้นไปหรือใครที่มีเกณฑ์ของการแข่งขันการประมูลการกินเบี้ยส่วนต่างเหล่านี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะชนะได้ มีเกณฑ์ที่จะทำสิ่งต่างๆได้ดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วพอช่วงระยะเวลานั้นค่ะ ดาวพระพุธก็กุมร่วมกับดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเกิดเป็นดาวคู่ธาตุน้ำมาสถิตในราศีธาตุน้ำแต่อยู่ในภพมรณะ การขยับขยายการเปลี่ยนแปลงการเดินทางการปรับทิศทางการงาน หรือว่าการจะทำสิ่งต่างๆในเรื่องของการที่จะปรับโหมดของการงานก็อาจจะเกิดขึ้นได้ พอวันที่เก้าดาวพระเกตยกมาในภพมรณะเห็นไหมคะ กระตุ้นสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น กระตุ้นในเรื่องของการเดินทาง การทำธุรกิจ การทำธุรกรรม หรือจะเซ็นสัญญาต่างๆ อาจมีการเดินทางเซ็นสัญญาในแดนไกลนะคะ หรือว่าคนในแดนไกลมาร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับตัวท่านค่ะ หรือบางคนมีการเดินทางร่วมกันเป็นทีมเกิดขึ้นในรอบระยะเวลานี้ คือดวงชะตาของท่านมักจะไปในทิศทางของการปรับเปลี่ยนการเดินทางการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสำเร็จของตัวท่านเอง แต่ก็อย่าลืมว่าช่วงรอบระยะเวลาเดือนนี้ค่ะมีดาวหลายดวง ซึ่งได้กำลังที่ค่อนข้างอ่อนนะคะ ทั้งดาวอาทิตย์ซึ่งยกมาสู่ภพเรือนปัตตนิเป็นนิดด้วย เพราะนั้นกำลังต่างๆที่จะเกิดขึ้นก็อาจจะเข้ามาในลักษณะของปัญหา เพราะดาวอาทิตย์เป็นปัญหาเกิดขึ้นบ้าง เกิดขึ้นเล็กน้อย แต่อาจจะทำให้เจ้าชะตาคิดไม่ถึงว่าปัญหาเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะเป็นปัญหาที่ใครหลายๆคนก็อาจจะแก้ได้ ในลักษณะแบบนี้เป็นปัญหาที่บางคนก็จะมีทักษะที่แตกต่างกันหรืออาจจะเป็นทักษะของการทำงานในลักษณะที่ท่านได้เจอคนที่เข้ามาทำงานร่วมกันร่วมหุ้นกัน ทักษะในการทำงานน้อย ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ส่วนดาวอังคารดาวตัวตนก็เป็นนิดด้วย เพราะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้กระตุ้นตัวเองให้มีความขยันให้มากขึ้น กระตุ้นตัวเองอย่าให้จับจ่ายใช้สอยจนมือเติบนะคะ แล้วก็อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นให้มากค่ะ เรื่องของความขยันเพิ่มให้มากขึ้นในเรื่องการงานแล้วท่านจะเกิดสิ่งดีนะคะ เพราะว่าเมื่อดาวอังคารมาอยู่ในภพพันธุของท่านเล็งมายังภพการงาน ท่านอาจจะเบื่อหน่ายกับงานที่ทำ หรือบางคนจุดนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์กับการเปลี่ยนแปลงการงานได้ ลาออกจากที่เก่าไปทำงานที่ใหม่นะคะ หรือว่าการอยากจะลองเปลี่ยนสถานะตัวเองไปอยู่ในที่อีกที่ หรืออาจจะโยกย้ายถิ่นที่อยู่ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ แต่ก็ยังแนะนำว่าไม่ควรปรับเปลี่ยนในเรื่องของทิศทางถิ่นที่อยู่ ในขณะที่ดาวตัวตนอ่อนกำลังแบบนี้ เพราะท่านจะเจอปัญหาที่เข้ามาค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิคือดาวพระศุกร์นะคะ และดาวศุกร์ก็ทายในเรื่องหัวใจเรื่องของเงินทองด้วยนะคะ ก็ถือว่าจุดต่างๆเหล่านี้อาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษค่ะ พบเจอกับช่องทางในเรื่องของการได้พบเจอความรักได้ แต่ หนึ่งถึงสิบหก ค่ะ ศุกร์เล็งลักพินทุบาทอย่างที่แจ้งก็มีความเป็นเกษตรลดระดับของความคาดหวังจากคู่รักคนรักของท่านลงนิดนึง แต่ก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีสิ่งต่างๆที่เข้ามาบ้าง เพราะว่าพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์มาร่วมเป็นนิดด้วย เพราะนั้นเรื่องของปัญหาที่เข้ามายิบย่อยต่างๆเหล่านี้ อาจจะทำให้ท่านรำคาญใจไม่ได้ดั่งใจ ลดระดับสิ่งต่างๆเหล่านี้ แล้วก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาค่ะ เชื่อว่าท่านจะสามารถแปลงสิ่งต่างๆได้ในรอบระยะเวลานี้ แล้วก็จะทำให้เกิดเรื่องของความรักความเห็นใจกัน และระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนเงื่อนกันด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพุธเข้ามากลุ่มสถิตร่วมด้วยนะคะ ตั้งแต่วันที่ หก ไปจนถึง สิบหก ค่ะ เพราะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของปัญหามือที่สามได้ เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของท่านนั่นเองค่ะ ปัญหาเรื่องความเสน่หาเรื่องความรักกันมากเกินไป หรือว่าการอาจจะเพลิดเพลินในเรื่องของการสนุกสนานกับความรักกับสถานบันเทิงกับสิ่งต่างๆที่เข้ามายั่วยุมักจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านนะคะ แต่ก็มองว่าถ้าไม่ปล่อยให้ปัญหามือที่สามเข้ามาค่ะ ท่านจะมีความเห็นอกเห็นใจกันอย่างดี ปรึกษากันคุยกันในปัญหาต่างๆได้ดีนั่นเองค่ะ และสำหรับคนโสดค่ะ มีเกณฑ์พบเจอความรัก มีเกณฑ์พบเจอคู่ค่ะ แต่ก็อาจจะเป็นลักษณะของการรักเผื่อเลือกก็ได้ อยู่ที่ตัวท่านเองแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อดาวตัวตนเป็นนิจ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะเลือกคนที่ผิดก็ได้ หรือว่าอาจจะเห็นผิดเป็นชอบ อาจจะคิดว่าตัวเองเลือกดีแล้ว แต่สุดท้ายก็ไปเลือกคู่ที่อาจจะมาทำร้ายท่านในภายหลังลักษณะแบบนี้ เพราะเมื่อสุขเล็งรักไม่ได้ดั่งใจ ตัวท่านมาอยู่ในตำแหน่งที่ได้ตำแหน่งนิดนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ไป มีเกณฑ์ที่อาจจะไปมองคนเฉพาะเรื่องของความรู้สึกอย่างเดียว ไม่ได้มองเรื่องของความเป็นจริง เรื่องของหลักเหตุผลนะคะ เพราะนั้นในจุดนี้ ขอแนะนำเลยว่าถ้าเวลาเลือกใครก็ใช้เรื่องของเวลามาเป็นที่ตั้งมาเป็นจุดวัดกันว่าเขาจะสามารถที่จะดูแลปกป้องท่านได้ไหมเอื้อต่อกันในเรื่องของสิ่งต่างๆได้ดีหรือไม่นะคะ ตามแต่แนวทางที่แต่ละคนคาดหวังค่ะ เพราะว่าจุดนี้ค่ะในภพปัตตนิของท่านมีทั้งอาทิตย์พุธศุกร์ที่กุมร่วมกัน ซึ่งถือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับของขวัญของฝากถูกอกถูกใจ บางคนเกณฑ์ชะตาดีๆมีเกณฑ์ได้รับการเงินในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และพอวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ ดาวพระศุกร์ยกมาสู่ภพมรณะนะคะ ดาวพระพุธค่ะ ยี่สิบสี่ ยกตามมาค่ะ ส่วนดาวพระเกตมาตั้งแต่ เก้า ตุลาคมนะคะ เพราะนั้น พุธและดาวศุกร์ดาวพระเกตนะคะ ดาวพุธศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำด้วยได้คู่อสีติธาตุนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ มีเกณฑ์เจอคนต่างชาตินะคะ มีเกณฑ์กลับไปหาคนเก่า มีเกณฑ์ที่อาจจะได้พบเจอคนที่อายุมากกว่า มีการต่างสถานะกันต่างชาติต่างศาสนาแบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงความรักที่ดีที่อาจจะได้พบเจอคนในลักษณะแบบนี้ค่ะ หรือบางคนถ้าในลักษณะแบบนี้อาจจะไม่มีการพบเจอคนใหม่ หรือว่าอาจจะไม่มีการเจอความรัก ก็อาจจะเป็นการกลับมาทบทวนเรื่องของสภาวะสภาพหัวใจของตัวเองลักษณะแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และหากไม่อยากพลาดกด Subscribe ไว้นะคะ ถูกใจฝากกดแชร์กันด้วยค่ะ ท่านใดสนใจศึกษาโหราศาสตร์ออนไลน์ภาคพยากรณ์ติดต่อมาได้นะคะ เราเรียนกันผ่านแอปฟ้าค่ะ ก็มีการพูดคุยกันส่วนตัว รวมถึงการเรียนในภาคของออนไลน์นะคะ ในการศึกษาที่มาสรุปให้กับนักเรียนนักศึกษาฟังในส่วนของการที่จะทำความเข้าใจในหมวดนั้นๆ เพราะว่าโหราศาสตร์ไทยเป็นเรื่องที่มีความซับซ้อนมากนะคะ ในภาคของการพยากรณ์ก็จะพยายามบรรยายในส่วนที่ท่านจะเข้าใจได้ง่ายที่สุดค่ะ ใครเรียนที่ไหนไม่เข้าใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ส่วนใครที่สนใจผูกลัคนาค่ะ ก็แอดรายละเอียด คิว อาร์ Code มาได้แบบมีค่าใช้จ่าย ขอบคุณกันด้วยนะคะ ขอให้โชคดีทุกท่านเดือนนี้นะคะ ตั้งสติให้ดีใจเย็นๆค่ะ ดาวตัวตนอ่อนกำลังเพิ่มความขยันเพิ่มความอดทนนะคะ แล้วก็มุมานะให้มากๆ แต่อย่ามุทะลุดุดันนะคะ โชคดีทุกท่านสำหรับชาวราศีเมษค่ะ สวัสดีค่ะ